แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดต บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนสำหรับผู้ถือบัตรนะคะ วันนี้ 25 ตุลาคม 2565 รัฐบาลแจกเพิ่มอีก 3 เดือน รับกันไปเต็มๆ 5.5 ล้านคนนะคะครม.อนุมัติ 302.5 ล้านบาท ช่วยเหลือส่วนลดราคาแก๊สหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบปี 2566 หรืองบกลางนะคะ รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 302.5 ล้านบาท ให้กรมธุรกิจพลังงานเพื่อเป็นการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน โดยครอบคลุมถึงการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม จากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดนะคะจำนวน 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ซึ่งก็คาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 5.5 ล้านรายนะคะ ข่าวดีสำหรับวันนี้ ระยะเวลา 3 เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2565 นะคะ อัปเดตล่าสุด 25 ตุลาคม 2565